Gwen The Hallowed Seamstress เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแชมเปี้ยนนะครับที่มีบทบาทสำคัญมากในอีเวนต์ของ Sentinel of Light และ Ruination เพราะจากทั้งประวัติและการเป็นปฏิปักษ์กับเวียโกทำให้สาวน้อยคนนี้นะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งในการกำจัดเวียโกเลย ในวันนี้ครับพวกเรานั้นจะมาบอกเล่าประวัติของ Gwen ตามข้อมูลที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับก็เชิญรับฟังได้เลย กับประวัติของ Gwen The Hallowed Seamstress ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova หลังจากที่พวกเรานะครับได้ทำในเรื่องของกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์ ในตอนนี้ครับเราลองกลับมาทำเรื่องเกี่ยวกับประวัติแชมเปี้ยนบ้าง แต่ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมถึงเป็น Gwen ไม่ใช่เวียโกคือในใจผมนะครับมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยเล่าประวัติของเวียโกไปหลายรอบแล้วทำให้บางทีนะครับผมก็จะรู้สึกแปลกๆเวลาที่เล่าประวัติของเวียโกซ้ำดังนั้นนะครับผมเลยอยากจะถามความคิดเห็นจากทุกคนก่อน ว่าอยากให้ผมนะครับทำประวัติของเวียโกอีกครั้งหรือเปล่า เพราะว่าประวัติแบบเต็มๆของเวียโกนะครับผมทำไว้ช่วงต้นปี ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการกล่าวถึงเวียโกแล้วก็กล่าวถึงประวัติศาสตร์น้อยๆของเวียโกถ้าเกิดทุกคนอยากให้ผมทำนะครับก็สามารถคอมเมนต์ในวิดีโอนี้หรือไม่ก็ไปโหวตในโพลของ community นะครับที่ผมจะโพสต์ไปหลังจากที่วิดีโอนี้ได้อัปโหลด ถ้าเกิดผลโหวตมีคนเห็นด้วยเยอะนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำประวัติของเวียโกให้นะ โอเคครับเราพูดถึงเวียโกจนตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่วิดีโอของ Gwen ซะละงั้นเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันเลยดีกว่าครับ ประวัติศาสตร์ของ Gwen The Hallowed Seamstress นั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อน ณ อาณาจักรคามาวอที่ตอนนี้ครับมันล่มสลายไปแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งครับ มีเด็กหญิงช่างเย็บผ้า ซึ่งเธอคนนั้นนะครับก็ได้ทำการเย็บปักถักร้อย ตุ๊กตาตัวหนึ่งครับขึ้นมา เด็กสาวคนนั้นครับถักร้อยตุ๊กตาเนี้ยด้วยความรักของเธอ จนเหมือนกับว่าตุ๊กตาตัวนี้ครับเหมือนกับลูกสาวแท้ๆของเธอเลยทีเดียว เด็กสาวช่างเย็บผ้าคนนี้ครับก็คืออีโซ ผู้ที่ในอนาคตครับจะได้กลายเป็นราชินีของคามาวอเคียงข้างกษัตริย์อย่างเวียโก ในช่วงเวลาที่ Gwen อยู่กับอีโซครับเป็นช่วงเวลาที่เธอเนี่ยมีความสุขมาก ตุ๊กตาตัวน้อยครับได้เก็บความรักแล้วก็ความทรงจำของอีโซเนี่ยเข้ามาไว้ในตัวของตัวเอง แต่แล้วครับเมื่อถึงจุดหนึ่งของเวลาภาพความทรงจำเหล่านั้นเนี่ยก็ได้หายไปโดยสิ้นเชิง โดยที่ตัวของ Gwen ก็ไม่ทราบนะครับว่ามันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็มันหายไปได้อย่างไร แต่เมื่อกาลเวลาครับผ่านมาหลายร้อยหลายพันปี ในตอนนี้ครับตุ๊กตาอย่าง Gwen เนี่ยได้มีชีวิตเป็นของตัวเองแล้ว ตาของเธอครับเบิกกว้างขึ้นพร้อมกับแขนขาที่สามารถขยับได้ ณชายหาดของ Shadow Isle Gwen ครับรู้สึกอัศจรรย์ใจแล้วก็ดีใจไปอย่างมาก เธอรู้สึกดีใจมากครับที่เธอนั้นมีชีวิต และเธอครับก็รู้สึกรักชีวิตนี้มากๆด้วย และถึงแม้ว่าเธอครับจะไม่ทราบว่าเธอเนี่ยมีชีวิตมาได้อย่างไร ตัวของเธอนะครับก็ยังคงเล่นสนุกแล้วก็พยายามตามหาความลับนี้ต่อ เธอได้หยิบกรรไกรเข็มและด้ายที่อยู่รอบตัวเธอครับออกมาเป็นอาวุธ และการผจญภัยของเธอครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เพียงแต่ก่อนที่เธอนะครับจะได้ออกจากเกาะ เธอก็ถูกโจมตีโดยพวกแบ็กมิส เกวนที่สัมผัสได้ถึงความอันตรายครับ เธอก็เลยได้เข้าต่อสู้ ถึงตอนนั้นเองครับที่ความทรงจำของเกวนเนี่ยเริ่มไหลเข้ามา ทั้งการเสียชีวิตของอีโซและการกระทำของเวียโกสามีของนาง เรื่องนี้ครับทำให้ตัวของเกวนเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจไปอย่างมาก แต่ในความมืดมิดของความทรงจำครับ ตัวของเกวนเนี่ยสัมผัสได้ถึงผู้สร้างของเธอ จิตวิญญาณอันเล็กน้อยของอีโซครับยังคงอยู่รอบรูนเทอร่า และในตอนนี้ครับตัวของเกวนเนี่ยก็เริ่มมีเป้าหมายใหม่แล้ว เธอจะใช้สิ่งที่เธอได้มาครับในการตามหาอีโซ แล้วก็หยุดยั้งเวียโกไม่ให้ทำลายรูนเทอร่า และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของ Gwen The Hallowed Seamstress ประวัติของ Gwen ไม่ค่อยหวือหวาอะไรนะครับ แต่ว่าเรื่องปริศนาที่ตัวของ Gwen มีชีวิตมาได้ไงเนี่ย ในปัจจุบันจริงๆก็คือในเนื้อเรื่องสมัยก่อนนะครับ ก็ได้มีการใบ้มาถึงเหตุผลนั้นแล้ว แต่ในตอนนี้ครับมันก็ได้รับการยืนยันแล้วนะ สรุปแบบง่ายๆนะครับ เหตุผลที่ตุ๊กตาอย่าง Gwen เนี่ยกลับมามีชีวิตขึ้นมา เนื่องจากเศษเสี้ยววิญญาณของอีโซนะครับได้เข้าสู่ตัวของ Gwen ทำให้เธอนะครับได้รับชีวิตของอีโซมาส่วนหนึ่ง ในตอนนี้นะครับตัวของ Gwen เนี่ยได้เดินทางมาจาก Shadow Isle ผ่านบิลวอเตอร์ผ่านชูริมาผ่านเวโรแลนด์จนตอนนี้ครับมาเข้าร่วมกับพวกลูเชียนใน Sentinel of Light โดยจากเรื่องสั้นที่มีชื่อว่าช่างเย็บผ้าพเนจรนะครับเราจะสัมผัสได้ว่าตัวของ Gwen เนี่ยเป็นคนที่ดีมากๆ ถึงเธอนะครับจะเป็นเด็กแรกเกิด แต่เธอนะครับก็เป็นเด็กที่มีความกล้าหาญมากๆ เมื่อเธอนะครับเห็นว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังจะถูกพวกผีจากแบล็กมิสโจมตี เธอไม่ได้มีความลังเลเลยนะครับที่จะเข้าไปช่วย อีกทั้งในตอนจบการต่อสู้นะครับตัวของ Gwen เนี่ยก็ช่วยเหลือเด็กเหล่านั้นอีก เป็นตัวละครที่น่ารักมากๆนะครับแล้วก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบด้วย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวของ Gwen เนี่ยเป็นเหมือนกับตุ๊กตาที่เพิ่งได้รับชีวิตใหม่ เป็นเหมือนกับเด็กแรกเกิดอายุหลายพันปีนะครับที่เพิ่งจะได้มาเผชิญโลกของรูนเทอร่าทำให้มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่ตอนนี้ตัวของ Gwen เนี่ยยังไม่เข้าใจ โดยอะไรหลาย ๆ อย่างที่เธอนั้นไม่เข้าใจนะครับ เธอจะเปรียบเทียบมันให้เหมือนกับสิ่งที่เป็นสิ่งหัตถกรรมอ่ะเออ ตัวอย่างเช่นหิมะในเฟลยอร์ดนะครับ ตัวของ Gwen เนี่ยเข้าใจว่ามันน่ะคือฝ้ายน้ำแข็ง หรืออย่างชุดหนังสัตว์ของโอลาฟที่ทำมาจากหนังสัตว์ชุยๆนะครับ ตัวของ Gwen เนี่ยก็คิดว่าโอลาฟเนี่ยต้องเป็นช่างเย็บผ้ามือฉกาจแน่นอน ในเรื่องในตอนนี้ของ Gwen นะครับจะมีเพียงแค่นี้ ต้องรอดูเหตุการณ์ในกำเนิดผู้พิทักษ์ใน chapter ที่สามนะครับว่าจะมีอะไรเกี่ยวกับ Gwen เนี่ยเพิ่มเข้ามาหรือเปล่า และยิ่งตอนนี้นะครับทาง Riot เนี่ยทำให้พวกเรานะครับเก็บเนื้อเรื่องได้อย่างง่ายๆ มันก็ทำให้ซีรีส์นี้ของผมนะครับน่าจะไปต่อได้ยาวๆเลยแหละ อ๋อใช่ ตอนนี้ผมเก็บเนื้อเรื่องของไอโอเนียกับทากรเสร็จแล้วนะครับจากการช่วยเหลือของ Riot แบบสุดๆ บวกตั้งหกร้อยแต้มนะครับ เรียกว่านึกว่าเป็นบั๊กเลยอะตอนแรก เอาเป็นว่าในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะทำคลิปของกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์ อี พี ที่สี่นะ อี พี ของไอโอเนียให้ ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะจบวิดีโอนี้นะครับ ตามธรรมเนียมของเราเล่าพวกประวัติแล้วก็เรื่องสั้นไปแล้ว ต่อไปครับไปดูเกร็ดน่ารู้ของตัว Gwen กันบ้าง ตัวของ Gwen The Hallowed Seamstress นะครับคือตัวละครที่สองที่มีตาสองสี โดยตัวแรกนะครับก็คือโซอี้ด้วยเหตุผลที่เธอนั้นครับมีตาสองสีก็เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยตัวของ Gwen นะครับเป็นตุ๊กตาที่ ถูกเย็บขึ้นมาจากพวกเศษผ้าของอีโซทำให้ดวงตาของเธอนะครับมีวัสดุที่แตกต่างกัน เรื่องต่อมานะครับนั่นก็คือจริงๆแล้วนะครับตัวของ Gwen เนี่ยถูกเปิดเผยออกมาก่อนที่ตัวแชมเปี้ยนเนี่ยจะออกมาซะอีก ใน trailer ของ Ruined King A League of Legends Story นะครับได้มี Easter egg ของ Gwen เนี่ยบอกไว้อยู่ เรื่องต่อมานะครับก็คือเพลงธีมของ Gwen เนี่ยครับเป็นเพลงที่ based on มาจากเพลงของ Viego ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นการ reverse ตัวโน้ตหรือเปล่า ในช่วงแรกของการพัฒนานะครับมีการให้ Gwen เนี่ยมีหลายรูปร่างมากๆ ที่นอกจากการที่เป็นตุ๊กตาที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ได้นะครับตัวของ Gwen เนี่ยยังเคยเป็นตุ๊กตาแวมไพร์หรืออีกแบบหนึ่งนะครับก็คือซอมบี้สาวสุดแสนน่ารักนั่นเอง เรื่องต่อมานะครับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง อายุจริงๆของ Gwen นะครับจะมีอายุประมาณ หนึ่งพัน กว่าๆน่าจะอายุพอๆกับเวโก้นะครับประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ ถึง หนึ่งพันยี่สิบหก ปี เพราะว่าเธอนะครับถูกสร้างขึ้นมาโดยอิโซเนี่ยในช่วงนั้นนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับดีไซน์ชุดของ Gwen เนี่ยยังใช้ดีไซน์ทั้งแบบพวกสีชุดหรือว่ารูปแบบของชุดนะครับตามทหารของพวกคามวอด้วย สิ่งที่ Gwen กลัวที่สุดในชีวิตนะครับนั่นก็คือความตาย เนื่องจากเธอนะครับรักชีวิตที่เธอนั้นมีอยู่มากๆ เรื่องต่อมาครับก็คืออาวุธของ Gwen เนี่ยเป็นอาวุธแบบ relic เช่นเดียวกับพวก Sentinel ครับทำให้ Gwen เนี่ยสามารถโจมตีใส่พวกภูตผีจาก Shadow Isles ได้ และจากเรื่องสั้นที่มีชื่อว่าช่างเย็บผ้าพเนจรนะครับตัวของ Gwen นั้นสามารถควบคุมไซส์ของกรรไกรได้แล้วก็เข็มนะครับของเธอได้ด้วย แล้วก็เรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับนั่นก็คือตัวของ Gwen ครับสามารถสร้าง Hollow Mist ซึ่งเป็นหมอกที่เป็นขั้วตรงข้ามของ Black Mist นะครับทำให้พวก Black Mist เนี่ยไม่สามารถเห็นสิ่งที่อยู่ใต้หมอก Hollow Mist ได้นั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับประวัติของ Gwen The Hollow Seamstress อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบแล้วก็เป็นตัวละครที่น่ารักมากๆ ถ้าเกิดในอนาคตนะครับมีข้อมูลใดของ Gwen เปิดเผยมาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในเรื่องเหล่านั้นให้ฟังแน่นอน แต่สำหรับวิดีโอนี้ครับคงจบเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ครับขอฝากคำถามไว้สักเล็กน้อย คุณรู้สึกยังไงกับตัวของ Gwen ครับ คิดว่าเธอนั้นเป็นคนที่น่ารักและจะช่วยให้เซนนากับลูเชียนสามารถกำจัดเวียโก้ได้ หรือสุดท้ายแล้วครับทุกอย่างนี้จะเป็นแผนของ Gwen ที่จะมาหักหลังพวก Sentinel กันแน่ คือเรื่องนี้ผมเห็นใน community บ่อยนะครับว่าตัวของ Gwen เนี่ยอาจจะเป็นคนทรยศก็ได้ ซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเลย ใครคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์ก็ได้ตามสะดวกเลยนะ สุดท้ายนี้ครับถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Hollow Mist นะครับ